กระต่ายสะพายกระเป๋าหลุยส์เจอชาวเน็ตทักแรงถือยังไงให้เหมือนของปลอมไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เจอดราม่าตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภาภรรยาคู่ชีวิตของไพบูลย์แสงเดือนแห่งจวดจ้าสตูดิโอที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยวิดีโอ cover เพลงเธอมันแค่ของเก่าก็ถูกชาวเน็ตถล่มยับหาว่าจงใจเลือกเพลงมาเรียกกระแสเหมือนไม่สลดกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตล่าสุดกระต่ายพรรณนิภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดังที่ไพบูลย์เพิ่งพาไปช้อปปิ้งมาหมาดๆถ่ายรูปเก๋ๆลงอินสตาแกรมส่วนตัวแต่งานนี้ก็เจอชาวเน็ตทักแรงอีกครั้งอาทิใส่ของแท้ยังไงให้ดูเหมือนของปลอมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสงสัยที่เลือกใบนี้เพราะโลโก้ใหญ่เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีผู้วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอีกมากมายแต่ในขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับของเธอเข้ามาโต้ตอบชาวเน็ตที่เข้ามาแซะนักร้องสาวอาทิกระต่ายทำงานเก็บเงินสร้างบ้านปลดหนี้ให้ที่บ้านหมดแล้วคนคอมเมนต์มีอะไรที่เป็นของตัวเองบ้างหรือยังเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ